<laughs> หางผู้ใด หางไอโด โดมา พบพอกันในช่องป้านาง แม่บ้านน้องอุ๋งอิงตอน บ่ายแก่ๆนะคะ บ่ายแก่ๆแต่ว่าฝนตก ทางฝนคือสิหนักอยู่ค่ะ อุบล อุบลหรือ
ฝนตกก็ถ่าย ฝนหยุดก็ถ่าย
ทางเดช เดชอุดมบ่ หรือจั่งใดเนี่ยค่ะ ทางฝน ตกแล้วก็หยุด เดี๋ยวทางนู้นน่าจะหนัก พระเอกโด
นางมาทำจมูกพูดสิ
ไปค่ะ ป้านางสิพาไปเบิ่ง ในบรรยากาศหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวยมาก ไปแล้วค่ะ วิศวกรโด ไปก่อนป้านางแล้ว อืม ด้านล่าง เป็นเทปูนแบบนี้ค่ะ บ่ได้เข้าไปเหยียบเด้อ ยืนถ่ายอยู่ข้างนอกค่ะ ยืนถ่ายให้ดู พรุ่งนี้น่าจะเป็นการปูข้างล่างนะคะ บ่ฮ้อนค่ะมื้อนี้ ดีนะมีแดดให้เรา อั่น ตากนั่นตากนี่ ตอนสายสายค่ะ ตากแล้วก็ฟ้าวเก็บ เก็บให้ทัน หน้าฝนต้องเอาให้ทันค่ะ ให้เบิ่ง
ออกออกออกมันหลายๆหรอก
ไผนั่นนั่งอยู่นั่น ผู้ใดนั่งอยู่
มื้อแลงก็ไปเล่นเพชรบูรณ์ฝนตกก็ดีเพิ่นว่า สิได้บ่ได้
บักหมู บักหมู นั่งแนมทางข้อยอะ
ก็ดี บ่ได้ สิได้พักผ่อนอยู่
วิวสวยมากค่ะ อันนี้ขึ้นมา โด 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 มาพี่โด โดเกยคาง ขึ้น ขึ้นมาปรับเอาข้างมาเกยเสยเลยเนี่ย <laughs> ขออนุญาตถ่ายนะคะ แป๊บเดียว ห้องนี้สวยค่ะ สวย สวยเลย ลายนี้สวย สวยค่ะ นี่คือห้องน้ำด้านบน ห้องน้ำด้านบนด้วยค่ะ ถ้าถ้าเสร็จจะสวยกว่านี้เลย ตอนนี้ก็ยังหูเลยว่าสวยค่ะถ้าปูกระเบื้องสวยแฮง เริ่มสวย ที่ไปน่าเห็นเขา เอ่อ ที่ห้องน้ำข้างล่างอะที่ว่าพื้น ที่เพิ่น ลาดไว้แบบนั้นนั่นลาดปูน แบบนั้นเพิ่นบอกว่ากันซึมค่ะ ช่างเพิ่น ภาษาช่างเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่ากันซึมค่ะ กันซึมนะคะ เนี่ยค่ะ ลมก็มาฝนก็ใกล้สิมาแล้วเด้ค่ะ ตกเบิดมื้อ ตกได้ตกดี ปูเด้เนี่ย ปู ย่างถือกระสอบไปเกี่ยวหญ้าค่ะ ปูบอก เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี บอกน้องว่าไม่ไม่ค่อยมีความคืบหน้า ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับน้องวาสนาแต่แต่ปู่แกบอกว่า มีอยู่กูนี่ล่ะ <laughs> เคลื่อนไหว กูเกี่ยวหญ้าอยู่ทุกมื้อพะนะ <laughs> อาทิตย์นะคะอาทิตย์เราเว้า เราเว้าไปยิ้มไป คือเราเว้ากับพวกป้านางนะเราเว้าเราเว้าแทนโตเรานะ ก็กูนี่ล่ะเกี่ยวหญ้าอยู่ซุมื้อกูนี่ล่ะเคลื่อนไหวเราว่าจั่งซี้นะคะ เว้าเป็นมุกขำๆแล้วก็ยิ้มนะคะ บอกกับลูกกับหลานก็เว้า กูมึงมึงเป็นเรื่องปกตินะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนะคะแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง อ๋อนี่ค่ะที่ที่ที่ ช่างเพิ่นบอกว่าแบบนี้เขาเอิ้นกันซึมค่ะ กันซึม ไม่ให้ห้องน้ำรั่วซึมนะคะ ภาษาช่างเพิ่น ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางแม่บ้านน้องน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ฝากช่องประวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋ง ของพูน แม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งล่มค่ะฝนใกล้สิลงแล้วเด้ค่ะ บุญแอวแล้วแต่สิเฮ็ดนะคะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านหน่อยเด้อค่ะซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มืดครึ้มแล้วเตรียมค่ะ เตรียมเก็บนั่นเก็บนี่ก่อนค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ